สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะตัดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ นี่เหลือทางนี้ครับ ที่ยังบ่ทันได้ตัดแบตหมดครับพี่น้อง แบตเครื่องหมดทั้งสองก้อนครับ ชาร์จอยู่ ถ้าใบรื้อออกก็จะประมาณนี้ครับ FC ถามมาว่ากบมันสิบ่ออกบ่ ก็คือกบตอนนี้เพิ่นจำศีลครับ กบเข้าไงนะครับ เว้าซื่อคือตามภาษาบ้านเฮาก็คือว่ากบเข้าไง เป็นช่วงฤดูหนาว ไปหาฤดูแล้งเพิ่นสิจำศีลครับ ในท้องของเพิ่นนี่ก็ชื่อเหมือนกับการจ่อไข่นั่นนะพี่น้อง เพิ่นก็สิสร้างรังไข่ของเพิ่นขึ้นมา สร้างไข่ขึ้นมาภายในท้องนะครับ หลังจากที่เพิ่นออกจากไงมาแล้วนี่ คือสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้เลยนะครับ กบ นี่ตัวหนึ่งนี่ อยู่ใต้หญ้านะครับ หม่องบ่าวโทนตัดหญ้าออกนะ เพิ่นบ่ตื่นเด้ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นี่ครับ อยู่หม่องคันเบ็ดปักอยู่นะ นี่ คางขาวๆ มีกบตัวบักใหญ่หนึ่งครับอยู่หั่นนะ คือเพิ่นอยู่ในไงนะครับพี่น้อง เพิ่นจำศีลครับ แล้วก็กบที่อยู่ในน้ำแบบนี้สิบ่ออกไปหาหม่องที่มันแล้งๆ ที่มันแห้งๆ ถ้าเพิ่นออกไปอยู่ในหม่องที่มันแห้งๆ เพิ่นสิตายภายใน 48 ชั่วโมงครับ สิแห้งเข้าเลย โตเพิ่นสิแห้งเข้า สิหมดเหื่อหมดแฮง สิบ่มีแฮง แล้วก็สิตาย ตายเหยียดเลยล่ะครับ กบที่อยู่ภายนอก ถ้ามันแห้งมันก็สิมาหาน้ำ มันก็สิกระโดดเข้ามาภายในนะครับ กบนาก็สิเข้ามา นี่ ความสวยงามครับ นี่ครับ บัดนี้ก็เหลือตกแต่งคือเก็บขยะเมี้ยนฝั่งนี่เนี่ย ฝั่งที่เป็นรอบๆ ฝั่งซุ้มเนี่ย เก็บเมี้ยน แล้วก็พวกหญ้านี่ อาจสิได้เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอานะครับ เพราะว่ามันมีท่อน้ำ มีเศษหิน มีเศษนั่นเศษนี่ เศษท่อ PVC ถ้าใส่เครื่องตัดก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ แต่ฝั่งนั้นตัดได้ครับ ฝั่งนั้นมีแต่หญ้านะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มื้อนี้บ่แล้วมื้ออื่นก็เฮ็ดต่อนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามบ่อปลานี่ครับ นี่คันแทนี่ แล้วก็ฝั่งกันหน้างานนั่นคือบริเวณที่เราจะให้ FC ที่มาตั้งแคมป์กางเต็นท์นะครับ บริเวณนี้เลยครับ สะอาด บ่มีกลิ่นขี้งัวขี้ควายครับ นี่ แต่ว่าบริเวณข้างๆกันแทนี่ออกจะชื้น มันจะชื้นแน่นะครับ เพราะว่าน้ำบ่อเนี่ยมันซึมไปนะครับ บริเวณขอบๆกันแทห่างไปประมาณ 2 เมตร นับวัดจากกันแทไป 2 เมตรครับ มันสิมีความชื้นนะครับ นี่จอดรถกางเต็นท์ได้ตลอดครับนี่ ฝั่งนี้เมิดมื้อเมิดคืนก็ได้ครับ ชมบรรยากาศยามมื้อแลงยามมื้อเช้านะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใด บรรยากาศเป็นตานอนบ่ บรรยากาศเป็นตาอยู่บ่ ความสดชื่นของอากาศยามมื้อเช้าเป็นจั่งใด มาสัมผัสด้วยตัวเองครับพี่น้อง เตรียมเต็นท์มา ผู้ใดมีเต็นท์ ผู้ใดเป็นสายแคมปิ้ง ไปเที่ยวนำเขา ไปเที่ยวนำ ไปกางเต็นท์ตามอุทยาน หรือว่าไปกางเต็นท์ตามภูผาต่างๆนะครับ มีเต็นท์เป็นของเจ้าของแล้ว อยากมาสัมผัสบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็มาตั้งแคมป์กางเต็นท์ได้ครับพี่น้อง มาหลายๆคนก็มีกิจกรรมก็ทำกิจกรรมร่วมกัน ยามค่ำยามอันนี้ก็อยากย่าง อยากปิ้ง อยากบาร์บีคิวอิหยังก็จัดเลยครับพี่น้อง ตามสะดวกสบายของแต่ละท่านเลยเนาะครับเนาะ มาสัมผัสบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งจักครั้งหนึ่งครับ นี่ แล้ววันที่ 12 เราจะได้ไปเพลิดเพลินบันเทิงร่วมกันอยู่ที่หน้าเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรแพง อยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านหนองคูครับ ติดกับวัดบ้านหนองคูนั่นล่ะพี่น้อง ที่บ่าวโทนไปถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งอีกจักคลิปสองคลิปอยู่ครับ ก่อนฮอดมื้องาน ว่าเขาเตรียมสถานที่ เตรียมงาน เตรียมหยังได้ส่ำใด ฮอดส่ำใด เดี๋ยวก็สิมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้คือเอาการอัปเดตบ้านน้องไปก่อนนะครับ ทั้งทีมงานช่าง ทีมงานหลังบ้าน และก็ทีมงานผู้ช่วยหลายๆคนเนาะครับเนาะ ที่มาซอยเหลือกันนะครับ เศษหญ้าลงไปในน้ำ ปลาก็กินครับ บักหอยเชอรี่ก็มากิน บักหอยขมก็มากิน ปลาก็มากิน เพราะว่าปลาที่เฮาเลี้ยงไว้ส่วนใหญ่จะเป็นปลากินพืชนะครับ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาไน ปลาทับทิม พวกนี้ ปลานวลจันทร์จั่งซี้นะครับ เป็นปลากินพืช กินผัก กินหญ้านะครับ นี่เศษหญ้าที่มันก็ลงไปในน้ำ เดี๋ยวมันก็มากินครับ มันก็สะอาดตาดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาผ้าใบออก เอาตัดหญ้าออก มันก็สวยงามนะ สะอาดตาดีนะครับ นี่ มื้อนี้วันที่ 10 ครับพี่น้อง วันที่ 10 มกรานะครับ อีก 2 มื้อครับ 11 12 กับมื้องานแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 10 ผู้ใดบัตรยังบ่ฮอดภายในมื้อนี้นะครับ กะทักเข้ามาสอบถามได้ครับพี่น้อง ภายในวันนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าค่ำจนค่ำจนมืดแล้วยังบ่ทันเห็นบัตรส่งไปฮอด ทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง เรื่องบัตรนะครับ ผู้ใดสิมาชมหน้างาน ถ้าบัตรไปบ่ถึง มาเลยครับ มาก่อนได้เลยนะครับ นี่ แดดเปรี้ยงๆ ครับพี่น้อง ออกไปตัดหญ้ามาเมื่อกี้ เอ้ย เสื้อเปียก ฮ้อนคัก เดี๋ยวสิปล่อยแพะมากินบ่นี่ ปล่อยแพะมากินบ่ หญ้างาม อย่าเพิ่งตัด เอาไว้ก่อน ให้แพะ ปล่อยสองทองออกมากินก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้ามีพ่อๆ แม่ๆ FC มาหลายนะพี่น้อง มื้ออื่น ถ้ามีมาหลายนะครับ มีหลายเต็นท์ มีหลายคัน มีหลายคน เฮากะมาคิดกิจกรรม ร่วมกิจกรรมกันได้ครับพี่น้อง อยากเล่นกิจกรรมนั่งล้อมกองฟาง เกาะฟางก้อนมาตั้งเรีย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 งกัน แล้วก็ย่างแคมปิ้ง หรือว่าเฮ็ดนั่นกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี้ร่วมกันในกลุ่มพ่อฮักแม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สานสัมพันธ์ ต่างถิ่นต่างแดนต่างคน มาพบมาพ้อกัน เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้ฮู้จักสามัคคีกัน ปรองดองกัน มีความคิด มีความรู้สึกไปในทิศทางเดียวกัน มันก็จะเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับ เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นเรื่องราวที่ดี เป็นมิตรภาพ เป็นสตอรี่ที่แค่คิดก็มีความสุขแล้วครับพี่น้อง พ่อๆ แม่ FC จากหลายๆ ที่มาพบมาพ้อกันอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มาร่วมกิจกรรมกันอยู่นี่นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ